อาตมาพูดอีกคำหนึ่งว่าไอ้โลกนี้โลกทั้งโลกไอ้ทุกทั้งโลกมันมีได้เพราะผัสสะนะ คิดดูเข้าใจไหมถ้าไม่มีผัสสะอย่างเดียวโลกนี้ก็ไม่มีแล้ว คือมันไม่มีผัสสะได้หรือว่าไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งไม่มีผัสสะได้ไอ้โลกนี้มันก็เท่ากับไม่มีไอ้โลกทั้งหลายที่เราเห็นอยู่นี่ ของอร่อยอร่อยสวยงามในบ้านในเรือนมันก็ไม่มีถ้าเรามีผัสสะไม่ได้หรือไม่มีผัสสะ ของน่าเกลียดน่ากลัวน่าอะไรก็มันก็ไม่มีถ้าเราไม่มีผัสสะ มันโลกทุกโลกทุกชนิดมันมีขึ้นมาได้เพราะว่ามนุษย์มันมีผัสสะ เมื่อเพราะมันควบคุมผัสสะไม่ได้มันก็ต้องได้รับโทษ ของการที่ควบคุมไม่ได้คือเป็นทุกข์ ถ้ามันควบคุมผัสสะได้มันก็ได้รับรางวัลคือไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นมนุษย์ที่ไม่รู้จักกับความทุกข์ อยู่ในโลกนี้เหนือโลก ไม่จมโลก อยู่เหนือโลกก็ไม่มีอิทธิพลอะไรในโลกที่จะมาบีบคั้นเขาได้เขาเรียกว่าอยู่เหนือโลกเป็นโลกุตระ เดี๋ยวนี้มันอยู่อย่างจมโลกเป็นโลกียะจมอยู่ในโลก อิทธิพลอันเลวร้ายในโลกมันก็ บีบ คั้น ทิ่มแทง เผาลน คนคนนั้นที่มันอยู่ในโลกในวิสัยโลกเป็นโลกียะ ถ้ามันมีจิต ชนิดที่ เหนือโลกสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีก็เลยเรียกว่าไม่มีทุกข์ ว่างอย่างยิ่งคือว่างจากความทุกข์ว่างจากกิเลสว่างจากปัญหาว่างอย่างยิ่งสมัครเอาแต่ว่างอย่างยิ่งอย่าเอาบรมสุขเลย คำว่าบรมสุขนั้นเป็นคำพูดใช้โฆษณาชวนเชื่อ เมื่อพระพุทธเจ้าท่านจะตรัสคำจริงความจริงท่านตรัสว่าที่สุดแห่งความทุกข์ แต่ถ้าท่านจะตรัสให้เกิดความสนใจแก่คนทั้งหลายท่านก็จะเรียกมันว่าความสุขอย่างยิ่งก็มีเหมือนกัน เพราะมนุษย์ทุกคนมันชอบความสุขอย่างยิ่ง ท่านเอาที่สุดจบแห่งความทุกข์เนี่ยเป็นความสุขอย่างยิ่ง เราต้องเข้าใจของท่านให้ถูกต้องด้วย เดี๋ยวเราก็จะไปสร้างไอ้ สิ่งที่เกิดความทุกข์ขึ้นมา ไปยึดมั่นถือมั่น ไอ้พระนิพพานน่ะเอาพระนิพพานเป็นของเราพระนิพพานเป็นตนของพระนิพพานอย่างนี้ก็ผิดหมดนะ พระบาลีแสดงถึงสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่น ว่าเป็นเราของเรานับตั้งแต่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเป็นสัตว์เป็นคนเป็นพระเจ้าเป็นนิพพานเลย พูดได้ไงครับตั้งแต่ขี้ฝุ่นเม็ดหนึ่งไปถึงพระนิพพานเลย มันจะมีกี่เรื่องกี่ร้อยเรื่องกี่พันเรื่องอย่าไปหมายมั่น อย่าหมายมั่นใช้คำว่าหมายมั่นอย่าไปหมายมั่นนะสำคัญว่าตัวตนว่าของตน เดี๋ยวนี้เรามันสำคัญว่าตัวตนว่าของตนไปทุกอย่างเลย จะเป็นดินน้ำลมไฟก็ของกู จะเป็น ผมขนเล็บฟันหนังอะไรก็ของกูความสุขความทุกข์ของกูอะไรก็ล้วนแต่เป็นของกูไปหมดนั่น เป็นนั้นว่า อยู่ใต้โลก อะไรอะไรเป็นของกูนะเราก็เป็นทาสของสิ่งนั้นคืออยู่ใต้โลกก็เป็นทุกข์ ถ้าไม่เอาอะไรเป็นของกูสลัดทิ้งไปหมดมันก็อยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นก็เรียกว่าอยู่เหนือโลก จะอยู่เหนือโลกได้ก็เพราะรู้จักโลกว่าโลกคือความทุกข์มันกัดกินอยู่ทุกเวลา ขอให้ รู้เรื่องกขกกา ของพระพุทธศาสนา ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติว่าอย่างไร เรื่องก็จบแหละ นั่นขอให้กำหนดไว้ดีๆอย่าให้กลับไปถึงบ้านแล้วลืมหมดว่าได้พูดอะไรกันบ้าง นี่กลัวว่ากลับไปถึงบ้านแล้วก็จะลืมหมดว่าที่นี่ได้พูดอะไรกันบ้าง นี่ขอให้กำหนดจดจำไว้ดีๆว่าไอ้ผัสสะนั่นแหละ ควบคุมมันไม่ดีแล้วมันจะกัดเอา โบราณแถวนี้ก็มีคำพูด ตลก ขบขันอยู่คำหนึ่งแต่ก็มีความหมายมาก เขาว่าก้อนเศร้า กลายเป็นเสือ ก้อนเศร้าในครัวที่เรานั่งแอบข้างอยู่ทุกวันหุงข้าว ต้มแกงอะไรอยู่ในครัวนั่น ถ้าก้อนเศร้าก้อนนั้นมันกลายเป็นเสือขึ้นมาจะว่าอย่างไร มันจะยุ่งยากโกลาหลเดือดร้อนสักเท่าไหร่ถ้าก้อนเศร้ามันกลายเป็นเสือขึ้นมา เดี๋ยวนี้เราไม่รู้นี่เราทำผิดนี่ ไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกลายเป็นเสือขึ้นมาผัสสะกลายเป็นเสือขึ้นมา จนจะพูดได้ว่าดินน้ำลมไฟสำหรับเรามันกลายเป็นเสือขึ้นมาซึ่งขบกัดเรา เพราะอวิชชาคือความโง่ของเราเองไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นจุดตั้งต้น อย่างเขาว่ากขคกา นั่นความรู้ เรื่องตั้งต้นคืออายตนะหกเนี่ยหรือว่าไอ้เรื่องอื่นๆที่อยู่ในระดับเดียวกันเรียกชื่ออย่างอื่นก็มีนะเรื่องอาหารเรื่องอะไร ก็มีอยู่ในระดับเดียวกันกับตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นกขคกา รู้จักให้ดีตั้งต้นให้ดี หมดเรื่องจบ ไม่มีความทุกข์เลยไม่มีความทุกข์เลย จิตนี่ไม่ได้อยู่ในโลกนี้จิตนี่ไม่ได้อยู่ในโลกไหนจิตนี่ หลุดพ้นเป็นอิสระอยู่เหนือโลก เพราะการกระทำอย่างนี้ ว่าจัดการให้ถูกต้อง กับตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อมีผัสสะ จะปรุงจิตนี่อยู่เหนือโลก ไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์ใดๆ นรกเกิดขึ้นในใจเพราะทำผิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจสวรรค์เกิดขึ้นในใจก็เพราะทำถูก ตรงกันข้ามที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วนิพพานจะเกิดปรากฏขึ้นในใจก็เพราะว่าทำถูกถึงที่สุด ยิ่งเรียกว่าเกินถูกไปซะอีก ยิ่งกว่าผิดยิ่งกว่าถูกไปซะอีก นิพพานก็ปรากฏขึ้นในใจเพราะการกระทำถูกเกี่ยวข้องกับตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็คือที่ผัสสะนั่นเอง ทำผิดที่ผัสสะชนิดหนึ่งเป็นนรก ขึ้นในใจ ทำถูกชนิดหนึ่งที่ผัสสะเป็นสวรรค์หรือพรหมโลกนานาชนิดขึ้นในใจ ทำถูกถึงที่สุดซึ่งยิ่งกว่าถูกนั่นก็จะมี นิพพานสิ้นสุดแห่งปัญหาขึ้นในใจ ขอให้มองให้เห็นชัดอย่างที่คำพูดสั้นๆว่าอะไรอะไรมันตั้งต้นที่ผัสสะ มีความรู้ข้อนี้ข้อเดียวนะอะไรอะไรมันตั้งต้นที่ผัสสะนะอาตมารับรองว่า ได้กำไรเกินค่าที่อุตส่าห์ลงทุนมาสวนโมกคราวนี้ ทั้งคราวเนี่ยลงทุนเวลาเรี่ยวแรงเงินทองอะไรมาสวนโมกคราวนี้ ถ้ามีความรู้ชัดเจนประจักษ์สักข้อเดียวว่าอะไรอะไรมันตั้งต้นที่ผัสสะเนี่ยคุ้มค่าแล้ว มันจะเป็นการ รู้พุทธศาสนาทั้งหมดทั้งสิ้น เลย เพราะรู้เรื่องผัสสะอย่างเดียว นี่ประเด็นที่สำคัญที่สุด ของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เอง วันหนึ่งทรง สาธยายอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท อยู่ลำพังพระองค์เองคิดว่าไม่มีใครเห็น เรื่องนี้ก็น่าแปลกนะ พอว่างพอเงียบไม่มีใครกวนพระพุทธเจ้าแท้ๆท่านก็ยัง พูดอะไรท่องอะไรเหมือนกับเราท่อง ร้องเพลงเหมือนกับร้องเพลงเล่น ท่านกล่าวอิทัปปัจจยตาอยู่อย่างที่ว่าเนี่ย จักขุญจะปฏิจจรูเปจะอุปัชชติวิญญาณังตินังธัมมานังสังคติผัสโสผัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยา ตัณหาเวตัณหาปัจจยาปาทานังปาทานปัจจยาภโวภปัจจยาชาติชาติปัจจยา ชรามนังโสกเทวทุกขโทมนัสปายาสา ทุกทั้งปวงเกิดขึ้น แล้วก็ท่านท่องในหมวด ตาตาจบแล้วก็ท่องหมวดหู แล้วก็ท่อง หมวด ตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหกหมวด พระบาลีเขียนไว้อย่างนี้ไม่น่าเชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วยังจะมาท่องอิทัปปัจจยตาอยู่อีก ที่ท่าน สำคัญว่าไม่มีใคร ท่านก็ท่อง แต่พระองค์หนึ่งมาแอบฟังอยู่ข้างหลัง ข้างฝาข้างหลังกุฏิ ท่าน เดี๋ยวไปเห็นเขาอ้าวนี่อยู่ที่นี่ แล้วกำชับว่านี่คือ อาทิพรหมจรรย์ จุดตั้งต้น ของพรหมจรรย์ ให้แกเล่าเรียนอธิคันหาติ รับเอาไปไปศึกษาไปเล่าเรียน ไปประพฤติไปปฏิบัติไปทำให้มากไปทำให้เจริญ กำชับอย่างนี้ เรื่อง อิทัปปัจจตา ทั้งเรื่อง อ่ะ มันมีจุดสำคัญอยู่จุดเดียวที่ผัสสะ ถ้าควบคุมผัสสะได้ก็ ไม่มีปัญหาไม่มีทุกข์ ควบคุมผัสสะไม่ได้เพราะไม่มีสติ และปัญญาอย่างเพียงพอ ดังนั้นไปปฏิบัติ กรรมฐานเพื่อให้มีสติและปัญญาอย่างเพียงพอคล่องแคล่วว่องไวในการที่จะใช้มัน ควบคุมผัสสะได้ หมด เรื่องจบหมด สองประโยคจบเรื่องพูดไม่ถึง2 นาทีมันก็จบเรื่อง นั่นคือ หัวใจ ของพระพุทธศาสนาสำคัญอยู่ที่ผัสสะ นี่มาก็พูด2 ชั่วโมงแล้ว เวลาที่เราพูดนะ ตอนบ่ายนี่2 ชั่วโมงเนี่ยหมดแล้วนะ แล้วฝนก็กำลัง จะตก สำหรับอาตมานี่ก็ จะต้อง พักไว้ทีก่อนไว้พูดตอนกลางคืนอีก นี่พระคุณเจ้าทั้งหลายท่านจะพูดช่วยพูดอะไรต่อไปก็ฟังถ้ายัง พอฟังได้ ท่านอาตมาก็จะต้องขอหยุดพัก แล้ว2 ทุ่มจะพูดอีก จะพูดเรื่องที่เพราะน่าฟังกว่าเรื่องเหล่านี้นะ เรื่องสุดท้าย นี่เรื่องระคายหูทั้งนั้นเลย ทุกคนมันโง่มันขึ้นต้นไม้มาจากทางปลายนะ แล้วมันจะทำได้อย่างไร